สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Magician นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups แล้วก็ Lover นะครับ The Star ห้าเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Justice วงล้อแห่งโชคลาภ แล้วก็ สี่ดาบ Hangman ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็นไพ่ สามไม้อิทธิพลใต้สำรับคือไพ่สิบดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยปรากฏขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะมองการไกลในระยะยาวอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะหรือรองเทอมอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์อาจจะดูดีขึ้นนะครับหรือมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเหมือนกับคุณกำลังรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับมันจะทำให้เรามีพลังงานมี energy กับสิ่งดีๆที่จะดึงดูดนะครับความรักความสัมพันธ์ในสิ่งต่างๆนั้นเข้ามาให้กับความรักที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เป็นประเด็นเป็นปัญหากันเนี่ยพยายามฟื้นฟูภาวะจิตใจความรู้สึกอารมณ์สิ่งต่างๆให้ดีปล่อยวางแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่สดใสและก็ยังมีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักที่ดีสำหรับเขากับตัวเราเองได้อยู่พอสมควรไพ่เก้าถ้วยปรากฏแปลว่าใครนะครับที่กำลังมีอนาคตกำลังจะมีความรักความสุขความหวังที่กำลังเติบโตมีการพัฒนาไปข้างหน้าและกำลังจะมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าเรารู้จักรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองแล้วไม่โฟกัสกับความรักมากจนเกินไปนะครับ อาจจะมีโอกาสมีจังหวะมีทิศทางของความรักที่ฟื้นฟูได้ มีไพ่ The Star มาด้วย The Star แปลว่าความหวังใหม่นะครับ แปลว่าสิ่งดีๆ แปลว่าอะไรที่มันเป็น negative อะกำลังจะเคลียร์ไปแล้วนะกำลังจะจบไปแล้วนะ มันกำลังจะมีโอกาสความหวังดีๆ ความหวังใหม่ๆนะครับ ที่กลับเข้ามาสู่ตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของการเยียวยา ไพ่ของการ ปลดปล่อยวางนะครับ แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จ สองใบนี้มาไพ่ของการปล่อยวางทั้งคู่เลย แปลว่าถ้าเกิดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์ แล้วคำว่าปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยให้เขาเป็นอิสระแบบนั้นนะครับ หมายถึงว่าปล่อยให้เขาเป็นอิสระในลักษณะของความคิดโดยที่เราไม่ไปปิดกั้นไป ไปบังคับหรือไป ตัดสินใจไปจัดอะไรกับเขาเกินไปนะครับเป็นการปล่อยวางในลักษณะที่ว่าฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราเอง เมื่อตัวคุณเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองมีคุณค่าด้วยตัวเองนะครับร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเห็นคุณค่าที่ดีนะครับแล้วเขาอาจจะแบบเหมือนอยากจะกลับมาหาเราหรืออยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้กับตัวเราเองได้ดีกว่าเนาะมันจะเป็นเสน่ห์เป็นโชคเป็นลาภให้กับตัวคุณมีไพ่ใบนี้เลย Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่เราเนี่ยจะมีความรู้สึกในสิ่งที่ดีเปิดรับพลังงานที่ดีแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับด้วยเพราะวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยเป็นไพ่ของโอกาสสิ่งดีๆที่เขาอาจจะกลับมาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่สามใบนี้แปลว่าถ้าเกิดใครนะครับ มีความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนามีการต่อยอดไปข้างหน้าแล้วปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเติมเต็มไม่ใช่ทำลายถูกไหมถ้าเราเติมเต็มความรู้สึกเราเติมเต็มความรู้สึกเขาทุกอย่างก็โอเคแต่ถ้าเกิดเรานะครับพยายาม ทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับที่ไพ่บอกเนี่ยมันแปลว่าเราก็จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคมากขึ้นดังนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคเข้ามาแล้วอย่าเพิ่มเติมกับความรู้สึกอย่าเพิ่งอินกับความรู้สึกในความรู้สึกของความสูญเสียความเสียหายเหล่านั้นเพราะไม่งั้นคุณจะรู้สึกแบบวิตกกังวลแล้วก็กดดันแบบนี้เป็นต้นเนาะเดี๋ยวผมจะ พูดถึงเรื่องของการแก้ไขแนะนำวิธีแนวทางของใครที่ต้องการคำแนะนำในช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงต้นคลิปก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ในลักษณะของการที่เรากับเขายังมีโอกาสของการกลับมาคืนดีกันกลับมารักกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันหรือบางคนนะครับยังมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์ต่อกัน เพราะมีไพ่ The Lover เกิดขึ้นด้วยนะครับ Lover กับไพ่ เนี่ยนะครับวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้ commitment นะครับเพราะว่าเขากับคุณยังจับมือกันอยู่เลยเห็นปะครับตรงเนี้ยเป็นการที่กุมมือกันเนี่ยแปลว่าเหมือนเป็นการเชื่อใจกันระหว่างกันและกันหรือการที่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อกันมีพันธมิตรต่อกันเป็นอะไรที่เหมือนกับไปในทาง positive มากขึ้นถูกไหมร่วมกับวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ดีมันจะพลิกแล้วกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้จักเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกของเราและไม่คาดหวังจนเกินไป ผมบอกเสมอความรักความสัมพันธ์อย่าคาดหวังเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับเรายิ่งคาดหวังมันคือความกดดันเพราะถ้าเกิดคุณกดดันมากๆเขาก็จะไปจากเราแบบนี้เพราะแฮงแมนมาแปลว่าการกลับตาลปัตรดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางแล้วก็พยายามเปิดรับพลังงานในสิ่งที่มันเป็นทางบวกมากขึ้นแล้วพยายามมองโลกในทางมุมกลับถ้าคุณเห็นอะไรนะครับที่ไม่ดีคุณต้องปรับมุมมองความคิดแต่ถ้าเราไม่ปรับเราจะจมอยู่ในอดีตจมอยู่กับสิ่งต่างๆที่มันเป็นอดีตหรือสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในปัจจุบันแล้วคุณจะมองไม่เห็นอนาคตแต่ถ้าเกิดเราพยายามมองอนาคตไปนะครับนี่ถ้าเราพยายามมองอนาคตเหมือนผู้หญิงคนนี้มองไปในระยะยาวนะครับแล้วเอาความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ไว้ข้างหลังโดยที่เราไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องจดจ่อมากจนเกินไปนะครับมันจะทำให้เราฟื้นฟูสิ่งต่างๆได้ดีกว่าแล้วเราก็จะเปิดรับพลังงานกับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตแล้วทำให้ความรักของตัวคุณเองยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับจากวงล้อแห่งโชคลาภแบบนี้เนาะแล้วก็กลับมาคืนดีกันกลับมารักกันกลับมาสมหวังกันใครที่ดีอยู่แล้วก็มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ได้การมั่นหมายการแต่งงานก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาก็แปลว่าจะคืนดีกันหรือกลับมารักกันได้เหมือนเดิมหรือกลับมาเข้าใจกันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับที่ดีต่อกันเนาะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะสมหวังหมดนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่ทำตามไพ่บอกมันก็อาจจะสมหวังได้ยากดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยการปล่อยพลังงานในด้านลบออกไปเหมือนเทพีคนนี้กำลังปล่อยพลังงานในด้านลบออกไปทั้งสองฝั่งโดยที่ไม่รับพลังงานใดๆเข้ามาสู่ร่างกายมันทำให้ ความรู้สึกสิ่งต่างๆนั้นบริสุทธิ์ชุดสีขาวมันคือความบริสุทธิ์ถูกไหมครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ความรักของคุณก็จะลงตัวแล้วก็มีความ happy ending เนาะทีนี้เรามาดูกันสำหรับใครที่กำลังมีปัญหากันบ้างนะครับคือการพยากรณ์ของไพ่จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียนะครับใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหาเนาะถ้าเกิดใครคิดมาฟังมาถึงจุดนี้แล้วนะครับไม่ชอบ negative ไม่ชอบอะไรที่เป็นพลังงานลบก็ก็อาจจะต้องหยุดเพียงเท่านี้แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการคำแนะนำและการแก้ไขปัญหาเรามาดูกันต่อเลยนะครับใครกำลังมีประเด็นมีปัญหามีความรู้สึกที่ยากลำบากอยู่นะครับไพ่ห้าเหรียญมา ห้าเหรียญหมายถึงความรู้สึกความยากลำบาก ความรู้สึกที่เราอาจจะยังต้องวิ่งตามเขา ยังปล่อยวางเขาไม่ได้ ยังรู้สึกเหมือนกับต้องพยายามนะครับ กับการ เขาเรียกว่าอะไรขนขวายกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ ตามหาเขาอะไรแบบนี้นะครับ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือเรากำลังรู้สึกแบบขาดขาดความรู้สึกกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเราขาดความรักอะที่เราต้องโหยหาความรักนะ มันเป็นพลังงานแบบนั้นนะนะครับ เพราะว่าความรักของคุณมันดู ดูหยุดนิ่ง ดูไม่ไปต่อ ดูเหมือนกับเหมือนติดติดขัดขัด ดูเหมือนมีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่โอเคนะเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกที่อึดอัดใจ เพราะเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเราหรือเปล่า หรือเขาอาจจะดูหยุดนิ่งไป ดูไม่ค่อยว่าง หรือดูเหมือนกับถามคำตอบคำ หรือพยายามพูดอะไรก็รู้สึกเหมือนขัดหูขัดตาไปหมดเลยอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นความรู้สึกที่เรากำลังตกอยู่ในความรู้สึกที่ยากลำบากถูกไหม แล้วก็กดดันด้วย แล้วเราก็กดดันเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาดูนิ่งไป เขาดูเฉยชาไป เขาดูไม่ตอบโจทย์ เขาดูเหมือนกับมีอะไรในใจ โดยบางทีเราก็อาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นด้วยหรือเปล่า อะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ แต่ตามจริงหน้าไพ่เนี่ย อาจจะมีโอกาสมีมีคนมี third party ได้บ้างแหละ แต่คง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าส่วนน้อยมากๆเลยใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมี third party นะครับ อาจจะอยู่ใน ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยู่ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้มีอะไร แต่มันเป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆห่างหายไป เพราะเขาอาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับในเรื่องอื่นๆ หรืออาจจะมีประเด็นมีปัญหากับ mindset อารมณ์ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามากกว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยทำให้เกิดช่องว่าง แล้วทำให้เกิดประเด็นเกิดความอึดอัดใจแบบนั้นเป็นต้นซะมากกว่าเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้วกลับมุมมองกลับความคิดของตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วอะไรที่รู้สึกขาดเนี่ยเราต้องรู้จักเติมเต็ม ต้องรู้จักเห็นคุณค่าของตัวเองนะครับ ก็คือไพ่ เอ่อ Nine of Cup Nine of Cup เก้าถ้วยคือการที่เรามองเห็นคุณค่าในภาวะจิตใจ ความรู้สึกของเรานะครับ เราอย่าด้อยค่าตัวเอง โดยการที่บอกว่าเขาไม่รักเรา เขาไม่เลือกเรา หรือเขาไม่สนใจเราแบบนั้นเป็นต้น หรือคุณจะคิดก็ได้แต่อย่าจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น อย่าเอามาเป็นอารมณ์มาเป็นความรู้สึกแบบนั้นน่ะ ต้องรู้จักที่จะ balance แล้วก็สมดุลกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อเขานะครับ ไพ่ Justice เกิดขึ้น Justice ในที่นี้สังเกตดูนะครับ มีแมวขาวกับแมวดำเนี่ยนะ Justice เนี่ยหมายถึงกึ่งกึ่งกลางๆ แปลว่าเขาอาจจะมีเวลาให้เราแต่ไม่เยอะ หรืออาจจะดูไปไปมามาดูไม่ชัดเจนนะครับ ว่าจะเลือกทางไหนอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เรามีความรู้สึกยากลำบาก แต่ถ้าเราสมดุล balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก โดยที่เราไม่เอาความรู้สึกของเราไปคาดหวังว่าเขาจะต้องเลือกเรา เขาจะต้องแบบเหมือนให้ commit กับเราแต่งงานกับเราวันนั้นวันนี้อะไรแบบนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่กดดันน่ะมันก็จะไม่กดดันกับทั้งตัวเราเองแล้วก็ไม่กดดันทั้งเขาด้วยอะไรแบบนี้เราพยายามปล่อยวางก่อนถ้าเขายังไม่มีปฏิกิริยานะครับในการที่จะตอบโต้กับเราเราก็อย่าเพิ่งตอบโต้เพราะว่าการที่เราแบบ เขาเรียกว่าคิดไปเองอ่ะถ้าเราตอบโต้ในสิ่งที่เขาเงียบแต่เราพยายามดิ้นอยู่ฝ่ายเดียวกำลังเรียกร้องอยู่ฝ่ายเดียวนั่นคือสิ่งที่เรากำลังขาดแคลนนะครับแต่ถ้าเราปล่อยวางเป็นอิสระเราอาจจะเจ็บปวดกับความรู้สึกที่เขาไม่เติมเต็มแต่เรารักตัวเองไงเรามีคุณค่ามีพลังงานมี energy ดีๆกับตัวเองไงทำให้เราสามารถ ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วตัวคุณเองจะดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากกว่านี้ด้วยนะครับถ้าเราสมดุลได้ balance ได้ทุกอย่างยังมีโอกาสที่เขากับเรายังเป็นคู่กันได้เพราะไพ่ The Lover มานะครับแปลว่าคุณกับเขายังไม่หลุดจากกันหรอกถ้าเรายัง ทำพฤติกรรมในทางที่ไพ่บอกว่ารักตัวเองใส่ใจตัวเองสมดุลตัวเองแก้ไขปัญหานะครับไพ่ The Magician หมายถึงไพ่ของการดึงดูดและการมีเสน่ห์ในการดึงดูดแล้วก็การมีการแก้ไขปัญหาที่ถูกที่ควรเพราะ The Magician เนี่ยเป็นผู้ขมังเวทนะครับแปลว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แปลว่าสามารถที่จะมีกลยุทธ์วิธีการกับการเอาชนะใจเขาได้เอาชนะใจไม่ได้เอาชนะด้วยคำพูดไม่ได้เอาชนะด้วยการ judge ไม่ได้การเอาชนะด้วยการเรียกร้องหรือการสะกดข่มแต่เป็นการเอาชนะใจได้เพราะเราปล่อยวางนะครับถ้าคุณปล่อยวางได้คุณจะเป็นต่อเขาทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางไม่ได้คุณยึดติดคุณจะต้องขาดแคลนแล้วคุณจะต้องวิ่งตามเขาตลอดเวลาแล้วคุณก็จะไม่ได้ความรักความสัมพันธ์นั้นด้วยแต่ถ้าเรารู้จักที่จะเคลียร์พลังงานของตัวเองโดยการที่เราต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปสิบดาบแปลว่าเลิกก็ได้หรือไม่เลิกก็ได้นะครับบางคนขึ้นสิบดาบกลัวเหลือเกินกับสิบดาบเห็นไหมครับว่าสิบดาบมันมีตะวันแล้วนะตะวันตรงนี้มันหมายถึงไพ่ยิปซีเนี่ยหมายถึงความหวังใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับมันแปลว่าจุดจบของคุณกำลังจะมาแล้วทำให้เราสามารถมีทางออกมีทางเดินใหม่เข้ามาทำให้เราสามารถลงตัวกับความรักอีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้จักปรับเปลี่ยนแปลงรู้จักเอาอกเอาใจรู้จักที่จะเอ่อเขาเรียกว่าเหมือน take care ดูแลคู่ครองคนรักใส่ใจนะครับอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เรากับเขายังสามารถที่จะเป็นคู่กันได้แบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่ถ้าเกิดใครเลือกที่จะ move on เพราะรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วศีลไม่เสมอกันนะครับความคิดไม่ตรงกันอะไรไม่ตรงกันอึดอัดใจมากอยากจะเลิกอยากจะจบอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้เพราะแฮงแมนแปลว่าการ เขาเรียกว่าเหมือนกับอึดอัดใจใช่ไหมครับสิบดาบแปลว่าการจบสิ้นแปลว่าการเลิกลาก็ได้แปลว่าถ้าเกิดใครอยาก move on คุณก็จะ move on ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะและนะครับมีไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่สามไม้สามไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เราจะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองแล้วนะครับหรือใครที่กำลังส่องอยู่ก็มีโอกาสที่จะเหมือนอืมอย่าคิดมากแล้วกันกับการที่เราส่องเพราะเราส่องเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะคิดไปเองหรือเข้าข้างตัวเองในความคิดนะครับทั้งลบและก็ทั้งบวกด้วยดังนั้นก็อย่าฟุ้งซ่านกับความรู้สึกกับการส่องแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดส่องแล้วมันเป็นกำลังใจก็ส่องไปแต่ถ้าส่องแล้วมันมีประเด็นมีปัญหาก็อย่าส่องเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ